เคยรู้สึกไหมคะ ว่ายิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ทำไมมันกลับยิ่งรู้สึกเหมือนเรากำลังพ่ายแพ้ และถ้าจะบอกว่ากุญแจสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ให้เรา เพื่อไขประตูสู่ทางออกของชีวิตที่ติดทางตันนั้น มันไม่ใช่การใช้แรงผลักเข้าไป แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะปล่อย คุณจะเชื่อหรือเปล่าคะ สำหรับใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้นะคะ วันนี้อยากจะชวนมาคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ ความรู้สึกที่เรียกว่าทางตันเนี่ย มันบีบคั้นหัวใจจริงๆนะคะ มันคือสภาวะที่เรามองไปทางไหนก็มืดแปดด้านไปหมด ข้างหน้าก็เหมือนมีกำแพงใหญ่ๆขวางอยู่ จะถอยหลังกลับไปก็ไม่ได้แล้ว จะหันซ้ายหันขวาก็ว่างเปล่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราใช้ความพยายามไปหมดแล้วนะ ใช้สติปัญญาจนหยดสุดท้ายแล้ว อดทนจนไม่รู้จะอดทนยังไงแล้ว แต่กำแพงนั้นมันก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ขยับไปไหนเลยสักนิด แล้วความรู้สึกเหนื่อย มันก็จะค่อยๆคืบคลานเข้ามาในใจเรา ความท้อแท้ มันก็จะเริ่มมากัดกินความหวังของเรา และสุดท้าย ความสิ้นหวัง มันก็จะเริ่มฉายภาพซ้ำๆว่า เราเป็นคนล้มเหลว เรามันไม่เอาไหน เรามันไม่ดีพอ เคยเป็นไหมคะ และด้วยสัญชาตญาณหรือสิ่งที่สังคมบอกเรามาตลอดว่า สู้สิ อย่ายอมแพ้ ล้มแล้วต้องลุกนะ เราก็เลยรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย พุ่งเข้าชนกำแพงนั้นอีกครั้ง แล้วผลที่ได้คืออะไรคะ ก็คือความเจ็บปวดที่มากขึ้น คือหัวใจที่มันบอบช้ำกว่าเดิม แต่กำแพงนั้นมันก็ยังเป็นกำแพงที่แข็งแรงเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองดูกันให้ลึกซึ้งอีกนิดนึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วการสู้ที่เรากำลังทำอยู่นั้น มันกำลังช่วยเรา หรือมันกำลังทำร้ายเรากันแน่ สงครามที่เรากำลังสู้อยู่เนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ใช่แค่การสู้กับปัญหาภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่มันคือสงครามที่เกิดขึ้นข้างในใจของเราเอง เรากำลังสู้กับอะไรอยู่บ้าง อย่างแรกเลย เรากำลังสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วค่ะ เราไม่ยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้า เราเฝ้าแต่บอกตัวเองซ้ำๆว่า มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลย ทำไมต้องเป็นเราด้วย มันไม่แฟร์เลยนะ การทำแบบนี้มันก็เหมือนเราพยายามจะสั่งให้ฝนหยุดตกนั่นแหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อยใจเปล่าๆเท่านั้นเอง อย่างที่สอง เรากำลังสู้กับความรู้สึกของตัวเองค่ะ พอมีความทุกข์เกิดขึ้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะรู้สึกเศร้า รู้สึกผิดหวัง หรือรู้สึกกลัว แต่เรากลับมองว่าความรู้สึกพวกนี้คือความอ่อนแอ เราเลยพยายามกดมันเอาไว้ บอกตัวเองว่าห้ามร้องไห้นะ ต้องเข้มแข็งเข้าไว้ การทำแบบนี้มันคือเหมือนเราพยายามกดลูกบอลให้จมน้ำเลยค่ะ ยิ่งเราออกแรงกดมันมากเท่าไหร่ พอเราเผลอปล่อยมือ มันก็จะยิ่งเด้งกลับขึ้นมาแรงกว่าเดิมอีก และสุดท้ายเรากำลังสู้กับหนังเรื่องเก่าๆที่ฉายซ้ำในหัวค่ะ เราปล่อยให้ใจของเราเนี่ยวนเวียนอยู่กับอดีตที่มันผ่านไปแล้ว และเรากลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้อีกแล้ว วนอยู่กับคำว่า ถ้าวันนั้น ถ้าวันนั้นฉันทำอีกอย่าง ถ้าวันนั้นฉันไม่พูดคำนั้นออกไป ความคิดพวกนี้มันเหมือนโซ่ที่มองไม่เห็นเลยนะคะ ที่ล่ามเราไว้กับความเสียใจ ทำให้เราไปไหนต่อไม่ได้ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังตกลงไปในหล่มโคลน ยิ่งเราตกใจ ยิ่งเราดิ้นรนขัดขืนมากเท่าไหร่ ตัวเราก็จะยิ่งจมลงไปเร็วขึ้นเท่านั้น การสู้กับสิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ มันคือวงจรที่ทำให้เราทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยิ่งสู้ก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ หลายคนอาจจะถามว่า ในเมื่อการสู้มันไม่ใช่คำตอบ แล้วจะให้เรายอมแพ้เหรอ ไม่ใช่เลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะนี่คือจุดที่เราจะนำเอาแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆของพระพุทธเจ้า มาใช้ในชีวิตของเรา เป็นทางออกที่อาจจะดูแปลกๆในตอนแรก แต่เป็นทางที่จะทำให้เราพบกับความสงบได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ เมื่อชีวิตเรามาถึงทางตัน เมื่อกำแพงปัญหามันดูสูงใหญ่เกินกว่าที่เราข้ามไปได้ พระพุทธเจ้าทรงไม่ได้สอนให้เรายอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ แต่ท่านทรงชี้ทางให้เราได้เห็นว่า ให้เราลองหยุดสู้ดูสักครั้ง คำว่าหยุดสู้ในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าให้ทิ้งทุกอย่าง หรือปล่อยชีวิตให้ล้มเหลวนะคะ แต่หมายถึงให้เราหยุดสงครามที่มันเกิดขึ้นข้างในใจของเราเอง ให้เราหยุดที่จะต่อสู้กับความจริงที่อยู่ตรงหน้า หยุดที่จะผลักไสความรู้สึกที่เกิดขึ้น และหยุดที่จะผูกตัวเองไว้กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว เท่านั้นค่ะ การหยุดสู้นี้นะคะ มันก็คือการกลับมาสู่สภาวะปกติของใจที่สงบและเป็นกลาง
หรือพูดง่ายๆก็คือ การเรียนรู้ศิลปะของการมองทุกอย่างตามความเป็นจริงค่ะ มันคือการมองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นจริงๆ โดยที่เราไม่เอาความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ ความอยากหรือไม่อยากของเราเข้าไปตัดสินหรือไปแต่งเรื่องให้มันดูแย่ลงกว่าเดิม ลองนึกภาพตามกันดูอีกทีนะคะ ว่าเรากำลังลอยคออยู่ในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวมากๆ สัญชาตญาณแรกของเราก็คือ ดิ้นรนสุดชีวิตเลยใช่ไหมคะ เพราะเรากลัว กลัวว่าจะจม กลัวว่าน้ำจะพัดเราไป แต่ยิ่งเราดิ้น เราก็จะยิ่งเหนื่อย แล้วก็จะยิ่งจมลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราลองมีสติขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แล้วเปลี่ยนจากการดิ้นรนต่อสู้ มาเป็นการหยุด หยุดตีขา หยุดว่ายทวนน้ำ แล้วลองปล่อยให้ร่างกายของเราลอยไปตามสายน้ำนั้นอย่างสบายๆ เชื่อไหมคะว่า ตอนนั้นเองที่เราจะรู้สึกเบาขึ้น เราจะไม่จมเหมือนที่เรากลัว แล้วเราจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ชัดขึ้น เราจะเห็นว่า เอ๊ะ ฝั่งมันอยู่ไม่ไกลนี่นา เราจะเห็นกิ่งไม้ที่พอจะเกาะได้ ทางรอดพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะคะ แต่เรามองไม่เห็นมันเลย ในตอนที่เรามัวแต่กำลังต่อสู้อยู่นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ คือพลังของการยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น สมมุติว่า ตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน นี่คือความจริง คือข้อเท็จจริง ตอนนี้ความสัมพันธ์ของฉันมันจบลงแล้ว นี่ก็คือความจริง ตอนนี้ฉันเพิ่งออกจากงาน นี่ก็คือความจริง การยอมรับความจริงตรงนี้ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้นะคะ แต่มันคือการตั้งหลัก คือการมองเห็นตัวปัญหาจริงๆ โดยที่ยังไม่มีตัวทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไอ้ตัวทุกข์เนี่ยมันก็คือเรื่องเล่าในหัวของเราค่ะ เช่น ฉันมันแย่จังเลย ชีวิตฉันต้องจบสิ้นแล้วแน่ๆ ฉันคงไม่มีทางหาอะไรดีๆ ได้อีกแล้ว ความคิดพวกนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องเล่าที่เราแต่งขึ้นมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆ ดังนั้นการฝึกในชีวิตประจำวันง่ายๆเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกทุกข์ ให้เราลองหยุด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วมองดูปัญหาที่เกิดขึ้น เหมือนเรากำลังดูหนังเรื่องหนึ่ง มองดูความรู้สึกเจ็บปวด ความเศร้า เหมือนเป็นแค่แขกที่แวะมาเยี่ยมเราแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาก็ไป มันเป็นธรรมชาติของมัน เป็นแบบนั้นเอง เมื่อเราฝึกที่จะมองดูทุกอย่างอย่างที่มันเป็นบ่อยๆนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นค่ะ ลองนึกถึงแก้วน้ำที่มีโคลนผสมอยู่เต็มไปหมดนะคะ ถ้าเรายิ่งเอามือลงไปคน น้ำในแก้วก็จะยิ่งขุ่น แต่ถ้าเราแค่วางแก้วนั้นไว้นิ่งๆ ไม่ไปทำอะไรกับมันเลย เดี๋ยวโคลนมันก็จะค่อยๆตกตะกอนลงไปเอง แล้วน้ำในแก้วก็จะกลับมาใสได้เหมือนเดิม ใจของเราก็เหมือนกันเลยค่ะ การต่อสู้ดิ้นรนก็คือการที่เรากวนน้ำในใจให้ขุ่นอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดสู้ ก็เหมือนเราวางแก้วนั้นลงนิ่งๆ แล้วพอใจของเราตกตะกอนจนใสแล้ว สภาวะนั้นแหละค่ะ ที่เรียกว่าปัญญา คือความเข้าใจที่แท้จริง มันจะเกิดขึ้นมาเอง เมื่อปัญญาเกิด เราจะเริ่มมองเห็นทางออกของปัญหาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่เพราะทางออกมันเพิ่งมีนะคะ แต่เพราะใจเราเพิ่งจะใสพอที่จะมองเห็นมัน เท่านั้นเองค่ะ และผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการฝึกแบบนี้นะคะ ก็คือการได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริง คือการที่เราได้ปลดล็อกตัวเองออกจากความยึดมั่นว่า ฉันต้องสู้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจฉัน มันคือความรู้สึกของการได้วางภาระหนักๆที่เราแบกเอาไว้ลง เป็นความรู้สึกที่เบาสบาย และเป็นความสงบสุขที่เกิดขึ้นจากข้างในตัวเราเองจริงๆค่ะ ดังนั้นสำหรับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่นะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันติดทางตัน กำลังเหนื่อยกับการสู้ที่ไม่จบไม่สิ้น อยากให้ลองดูสักครั้งค่ะ ลองหยุด หยุดอย่างมีสติ หยุดแล้วหายใจเข้าออกสบายๆ หยุดแล้วมองดูปัญหาที่อยู่ตรงหน้าอย่างที่มันเป็น หยุดแล้วรับรู้ความรู้สึกของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี เมื่อเราหยุดสู้ ใจของเราจะสงบลง เมื่อใจสงบ ปัญญาหรือความเข้าใจก็จะเกิด และเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้น ทางออกก็จะปรากฏให้เราเห็นเองค่ะ
กุญแจสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้นั้น ไม่ใช่กุญแจที่ต้องใช้แรงผลัก แต่เป็นกุญแจที่ใช้ความเข้าใจและการปล่อยวาง เพื่อเปิดประตูไปสู่ความสว่างและความสุขของชีวิตนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ ได้พบกับความสงบในหัวใจ ได้ค้นพบปัญญาในการใช้ชีวิต และสามารถก้าวข้ามทุกปัญหาไปได้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องดีงามนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ในการแบ่งปันแง่คิดดีๆแบบนี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตให้สงบและมีความสุขในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ